เผลอแป๊บเดียวนะครับผมก็ทำอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วครับทุกคน ผมก็เลยอยากจะใช้ YouTube ช่องนี้นะครับเป็นพื้นที่ครับในการเล่าเรื่องราวการทำงานและประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมทำอาชีพตัวแทนประกันชีวิตมาเล่าแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังเผื่อว่าพื้นที่นี้นะครับได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่กำลังจะเริ่มเข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับจะได้มุมมองจริงๆนะครับจากประสบการณ์การทำงานของผมบนเส้นทางอาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับ สวัสดีนะครับผมกรณ์พงศกรภูริวัฒน์ภากรปัจจุบันนะครับก็เป็นผู้บริหารหน่วยนะครับในบริษัทประกันตอนนี้นะครับผมทำงานเข้าสู่ปีที่ 3 ของอาชีพของการเป็นตัวแทนประกันชีวิต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผมได้เรียนรู้กับความท้าทาย การประสบความสำเร็จการล้มลุกคลุกคลานในอาชีพครับรวมไปถึงเรื่องราวมากมายนะครับที่เกิดอยู่บนเส้นทางนี้ครับผมก็เลยอยากเก็บเป็นความทรงจำเอาไว้นะครับสำหรับ YouTube ช่องนี้ครับวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเริ่มต้นนะครับทำ YouTube ช่องนี้ขึ้นมาครับทุกคนเพื่อเป็นการบอกเล่านะครับเรื่องราวจริงๆ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมานะครับในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตครับทั้งประสบการณ์ที่เจอครับแล้วก็ในเรื่องของเทคนิคการทำงานต่างๆครับรวมไปถึงแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆที่ผมจะส่งต่อให้กับทุกๆคนครับถ้าคุณกำลังสนใจบนเส้นทางนี้นะครับหรือกำลังมองหาแรงบันดาลใจเล็กๆในชีวิตครับอยากให้กดติดตามไว้เลยนะครับเพราะนี่คือพื้นที่ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันครับวันนี้ครับผมก็เลยอยากจะชวนมานั่งคุยแบบชิลๆครับสำหรับเรื่องราวการทำงานของผมครับผ่านไป 2 ปีเต็มครับในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับต้องบอกเลยครับว่าเส้นทางเนี้ยไม่ได้ง่ายเลยครับแต่มันก็ท้าทายนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยครับนับจากวันแรกที่ผมเริ่มต้นครับทั้งๆผมเองก็ยังมีความกลัวอยู่ในใจครับตอนนั้นผมไม่มั่นใจเลยครับและมีคำถามอยู่เต็มหัวเลยครับว่าเราจะทำได้ไหมอาชีพนี้จะเหมาะกับเราหรือเปล่าครับแต่พอผมเริ่มลงมือทำแบบจริงๆจังๆครับกลับพบว่าทุกวันครับมันคือบทเรียนใหม่ของชีวิตผมครับทุกการออกไปเจอลูกค้าครับคือการได้เข้าใจชีวิตใหม่ๆในทุกๆวันและผมได้เข้าใจคุณค่าของคนที่รักครอบครัวมากยิ่งขึ้นครับ2 ปีที่ผ่านมาครับผมได้เจอกับทั้งวันที่ดีนะครับแล้วก็ทั้งวันที่ยากครับผมและวันที่เกือบถอดใจไปแล้วครับทุกๆ ครั้งที่ผมผ่านมันไม่ได้ครับมันทำให้ผมเชื่อขึ้นมาเลยครับว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตไม่ใช่อาชีพแค่การขายของครับแต่มันคืออาชีพที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆครับวันนี้ผมก็เลยอยากใช้ช่องนี้ครับในการเล่าเรื่องราวต่างๆครับมุมมองและประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะครับก็อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นตัวแทนอยู่แล้วครับหรือกำลังสนใจเส้นทางนี้ครับผมหวังว่าคลิปนี้ครับคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณได้นะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามผมเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเราจะมาแลกเปลี่ยนเรื่องราวดีๆไปด้วยกันครับ part แรกนะครับเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับเป็นช่วงที่ผมต้องบอกว่ามันสนุกมากๆครับด้วยความที่ผมเป็นเจ้าของกิจการมาก่อนนะครับแล้วผมก็เป็นคนที่ทำงานแบบจริงๆจังๆด้วยทำให้คนรอบตัวผมครับเชื่อมั่นนะครับว่าผมสามารถทำธุรกิจนี้ได้หลายๆคนนะครับก็เลยเดินเข้ามาหาผมครับอยากมีประกันชีวิตอยากให้ผม ดูแลในเรื่องของประกันสุขภาพครับเลยมาขอซื้อประกันกับผมตรงๆเลยครับมันทำให้ผมรู้สึกแบบใจชื้นมากๆครับสำหรับช่วงนั้นผมเลยรู้สึกว่าทำไมอาชีพเนี้ยมันดูง่ายมากๆเลยครับมันเป็นอะไรที่เติมพลังให้ผมสุดๆเลยครับส่วน part 2ครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตผมก็ว่าได้ครับหลังจากที่ผมเริ่มจริงจังกับอาชีพนี้มากยิ่งขึ้นครับหลังจากช่วงแรกนะครับผมก็ตั้งใจเป็น MDRT ครับอยากเป็นนักขายระดับประเทศอยากสร้างทีมขายแล้วก็อยากเป็นผู้บริหารทีมขายด้วยครับแต่ความจริงคือมันไม่ง่ายเหมือนตอนช่วงเริ่มต้นอีกต่อไปครับผมเจอกับสิ่งที่เรียกว่าคอขวดครับมันคือความยากในอาชีพครับมันเป็นอะไรที่ท้าทายผมมากยิ่งขึ้นครับแต่ผมก็ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองตลอดเวลาครับทำให้ผมได้ใช้เครื่องมือใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นครับโดยเฉพาะการขายประกันผ่านช่องทางออนไลน์ครับและสิ่งนี้แหละครับที่ช่วยให้ผมปิดงานได้อย่างต่อเนื่องเลยครับแล้วผมสามารถก้าวผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้ครับส่วน part ที่3ครับวันนี้ผมมีทีมงานมากกว่า10ชีวิตครับที่ผมต้องดูแลทุกคนครับตอนนี้บอกตรงๆเลยนะครับว่างานหนักกว่าเดิมมากๆครับแต่ผมกลับรู้สึกดีมากขึ้นไปกว่าเดิมครับเพราะผมไม่ได้เดินคนเดียวเพียงลำพังอีกต่อไปผมมีกำลังใจจากทีมงานของผมครับสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดเลยก็คือการสร้างระบบขายประกันผ่านช่องทางออนไลน์ครับตอนนี้เราได้ส่งต่อระบบนั้นให้กับทีมงานของเราทุกๆคนครับจนทีมงานของเราทุกคนครับสามารถเติบโตได้ด้วยระบบที่เราสร้างเอาไว้ครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณกำลังเริ่มต้นเข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะครับหรือคุณกำลังเจอกับช่วงที่ยากที่สุดในชีวิตนะครับผมคนนี้ครับอยากเป็นกำลังใจให้และอยากจะบอกว่างานที่ง่ายครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงชีวิตใครเลยครับแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมครับมันคืองานยากครับมันคืออุปสรรคครับมันคือสิ่งที่เราจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ครับเชื่อเลยครับว่าอาชีพนี้ไม่มีอะไรง่ายครับแต่สิ่งที่ได้มามันคุ้มค่าแน่นอนครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับ EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์อื่นๆที่ผมได้ผ่านมาในธุรกิจประกันสำหรับ EP นี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ